สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนโหลดเพลง โหลดเพลงไปไปฟังแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แรกๆให้เราเข้าไปที่ YouTube กันนะครับ โอเคนี่ครับ ให้เราพิมพ์เพลงที่เราอยากอยากจะเลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็น เพลงเออ เพลงเก่านะครับ โอเค แล้วเราก็กดเข้าไป ไหนนะเราก็เลือกครับ อันไหนเราอยากได้ ผมอยากได้อันนี้ ผมก็ นี่ครับเพลงที่ผมต้องการ ผมก็กดไปที่คำว่าแชร์นะครับ แชร์ กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ โอเค กดคัดลอกลิงก์ แล้วก็พิมพ์ไปว่า แล้วเราเข้าไปที่ Google Chrome เนาะ แล้ว ให้รอเป็นขั้นตอนก่อนสิ แล้วเราก็พิมพ์ว่า YouTube เอ็ม พี สาม Convert Converter นะครับ โอเค แล้วเราก็รอนะครับ โอเค นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดค้างไปที่ตรงรูปภาพนี้นะครับ แล้วเราก็กดวาง แล้วกด convert อืม แล้วมันจะมีอย่างนี้ครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ โอเค นี่ครับ มันขึ้นแล้วครับ ผมว่าดาวน์โหลด โอเค แล้วเราก็ต้อง ไปดูกันที่อะไรของเนี่ย ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ มันขึ้นแล้วครับผมว่า เพลงเก่าแล้วเราโหลดเสร็จนะครับ ให้เราไปดูที่แอปฟังเพลงหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่ฟังเพลงได้ โอเค แล้วก็รอครับ ถ้าใช้แอปนี้ผมก็ใช้นะครับ ใช้ฟังเพลงใช้แคสเกมนะครับ โอเค ให้เรากดไปที่ เนี่ยมันจะมีขึ้นนะรูปภาพเพลง นะครับ อันนี้คือผมโหลดโหลดเพลงเอาไว้นี่ฟังเพลง ก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ